สวัสดีค่ะ พบกับที่ดินแปลงสวยทำเลทองสุทธิสาร รัชดาภิเษกห้วยขวางรายละเอียด ขนาด สองร้อยสี่สิบ ตารางวา หน้ากว้าง ยี่สิบสี่ เมตร ลึก สี่สิบ เมตร รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เข้าออกสะดวกสองทาง รัชดาภิเษกสุทธิสาร ลาดพร้าว สี่สิบแปด เหมาะสำหรับ ปลูกบ้าน ทำ home office ทำอพาร์ตเมนต์ หอพัก อื่นๆ ราคา ตารางวาละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท รวม สี่สิบล้านแปดแสน บาท ต่อรองได้ ฟรีโอน สถานที่ตั้ง ซอยสบายใจ แยก สิบสาม สามเสนนอกห้วยขวาง สถานที่ใกล้เคียง เอ็ม อาร์ ที สุทธิสาร รัชดา ห้วยขวาง สน.สุทธิสาร ตลาดเมืองไทยภัทรคอมเพล็กซ์ the Street Esplanade Fortune Town Big C ฟอร์จูน